ใกล้จะถึงฤดูปลูกแล้วก็จะมีการเตรียมพื้นที่นะครับ จัดการเก็บเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว พอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ จะไปเตรียมดิน ปลูกมะเขือเทศ แล้วก็จะตามด้วย ยาสูบบริเวณหาดดอนแพงขั้นตอนการ ไถ เบิกไถพรวน เตรียมดิน เพื่อปลูก มะเขือเทศนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการไถพรวนแล้วก็ยกล่องนะครับ ไถพรวน ยกร่องเตรียมดินปลูก ต้นพันธุ์มะเขือเทศเตรียมปลูก การปลูกมะเขือเทศนะครับหลังจาก เตรียมดินเสร็จแล้วก็จะต้อง หว่านปูนขาวใช่ไหมปูนขาวใช่ไหม ปูนขาวแล้วก็ปุ๋ยรองพื้นก่อนนะครับ ปูนขาวนี่ก็เป็นการป้องกัน ป้องกันอะไรนะ
โรคไม่ให้ยุบค่ะ
โอ้โรค
เขียวเขียว
โอ้ ถ้าเราไม่หว่านปูนขาวแล้วมันจะยุบนะครับ แล้วก็เหี่ยวตาย ก็จะเสียเปล่านะครับเพราะนั้นต้องหว่านปูนขาว และก็โรย ปุ๋ยรองพื้นด้วยครับ นี่คือวิธีการปลูกมะเขือเทศ ครับหลังจากที่ เกษตรกรได้ หว่านปูนขาวและก็ หว่านปุ๋ยรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการขึ้นน้ำนะภาษาเกษตรกรชาวบ้านเขาเรียกว่าขึ้นน้ำ รองก่อน เสร็จแล้วก็จะทำการปลูกมะเขือเทศ การปลูกมะเขือมะเขือเทศหลังจากที่ ปล่อยน้ำมาแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับการดำนานะใช่ไหม คือกันปะ เนาะ เพราะว่าเราเอาน้ำลงแล้วเนี่ยเวลาปลูกมันก็จะง่ายนะครับมันก็จะง่าย ในบริเวณหาดดอนแพงหลังจากการเก็บเกี่ยว ก็จะตามด้วยพืชหน้าหนาวนะครับ จะเริ่มต้นที่มะเขือเทศ ต่อจากมะเขือเทศไปนิดหนึ่งก็จะเป็นยาสูบนะครับ มะเขือเทศเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่นะเก็บผล ประมาณกี่วัน สองเดือน
สามเดือน
สามเดือนถึงสี่เดือน
สามเดือนได้
สามสี่เดือนพุ่นอ่ะ
ไปเก็บได้
อ๋อโอเคโอเคครับครับ โดยทั่วไปเขาจะปลูกพันธุ์อะไรบ้างนะ พันธุ์เขียวเขาเรียกพันธุ์สีดาเขาเรียกว่าใช่ไหม
สีดามะเขือส้มอันนี้ลูกท้อ
อ๋อ ลูกท้อนี่ เก็บเขียวหรือเก็บแดง เก็บเขียวเนาะ ก็คือลักษณะการปลูกมะเขือเทศที่นี่นะครับ ก็จะมีการเก็บเขียวก็คือลูก ประมาณลูกห่ามนะครับเขาเรียกว่าลูกห่าม แล้วก็เก็บมะเขือแดงคือลูกที่สุก หลังจากที่เก็บ เขือมะเขือเขียวมะเขือห่ามนะ มันก็จะเหลืออยู่ก็จะเก็บสุก นะครับ
ปลูกยาปลูกมะเขือปลูกสลับกัน
หลังจาก มีการเตรียมดินไถพรวนยกร่อง ก็ไม่ได้ยกร่องเนี่ย ขุดหลุมนะ โอ้ขุดหลุม ขุดหลุมเอานะ บางที่เขาก็ยกร่องบางที่เขาขุดหลุมเนาะ
จ้า
แล้วก็จะทำการปลูกแต่ว่าก่อนปลูกน่าจะต้อง ให้น้ำก่อนเนาะ คล้ายๆดำนา ประเทศหาดดอนแพง ประมาณสักกี่วันถึงจะเก็บผลผลิตได้
โอ้เกือบสามเดือนคุณได้ค่ะ
อ๋อ เกือบเก้า
ใหม่หลังปีใหม่
โอ้หลังปีใหม่ก็เกือบเก้าสิบวันเนาะ โอเคโอเคโอเค ที่ไม่ได้ว่านะครับที่หาดดอนแพง ตลอดปีหน้าฝนก็ทำนา หลังจากทำนาก็ มาปลูกพวกมะเขือเทศ ยาสูบ แล้วก็จะต่อด้วย ข้าวโพดนะ ต่อจากข้าวโพดแล้วก็จะเป็นทำนา ใช่ไหมครับตลอดปีเลยเนาะ ดินดินไม่ได้ว่างอะดินที่หาดดอนแพง ใช้ดินให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดจริงๆ
ว้าว